คงคงเรื่องการต่อสู้คดีนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า ข้อเท็จจริงรายละเอียดพฤติการที่ถูกกล่าวหาในแต่ละคดีเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็การพิจารณาเนี่ยก็อาจจะอยู่ในบรรยากาศทางการเมืองแต่ละคดีไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย คง เรื่องนั้นเนี่ย คงจะไปบอกได้ไม่ได้ว่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานหรือไม่นะครับแต่ว่าการได้รับการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นอย่างเงี้ย นะครับการสิทธิในการประกันตัวนะครับเพื่อที่ทำให้แต่ละคนมีสิทธิในการมีมีโอกาส ที่จะมาเตรียมทางต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แบบนี้อย่างนี้เป็นคนจะเป็นกรณีทั่วที่ที่เป็นมาตรฐานทั่วไป นะครับใครที่จะไม่ได้รับอนุญาตให้การประกันตัวเนี่ยก็เป็นกรณียกเว้นที่มีมีเหตุจริงๆที่เข้าเข้าข่ายว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือมีพฤติกรรมจะหลบหนีอย่างชัดเจนอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องนั้นมากกว่าส่วนผลแต่ละคดีเนี่ยมันมัน มันไม่เหมือนกันเลยแต่ละคดีพูดง่ายๆนะครับคงไปพูดยากว่าคดีไหนจะชนะหรือแพ้ในชั้นศาลก็ว่ากันไป
หลายคนก็กังวลว่ากลัวจะกลายเป็นนักโทษเทวดารอบสองอีก
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหาร
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับจริงๆก็เห็นด้วยนะครับว่า
และท่านบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับนำโดยท่านว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรขอเรียนเชิญลอยพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวขอเรียนเชิญครับ
บรรทัดฐานในกระบวนการยุติธรรมควรจะเหมือนกัน นี่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ หมายความว่าอยากจะเห็น คุณทักษิณ โดนกระทำในคดีนี้นะครับแต่เราคิดว่าอยากเห็นบรรทัดฐานนะครับ ที่เท่าเทียมกันนะอยู่ในระบบกฎหมายอยู่ในระบบนิติรัฐที่มีความชัดเจนแน่นอนแล้วก็ ยึดถือเอาสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเป็นตัวตั้ง
ตรงนี้เราจะมีการวางหลักการอะไรเพื่อที่จะเป็น รายงานที่จะต้องเสนอต่อสภาซึ่งอาจจะต้องมีการถกเถียงในเรื่องของประเด็นหนึ่งสองด้วย
รายงานเนี่ย คือกรรมาธิการเนี่ยผล งานที่จะต้องทำให้สำเร็จก็คือรายงานในการเสนอแนวทางในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งไม่ใช่แนวทางแบบกว้างๆจับต้องไม่ได้แต่ต้องลงรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรอบ คดีที่ควรจะได้รับการพิจารณานิรโทษกรรมกรอบเวลากระบวนการวิธีการในการนิรโทษกรรมว่าเรามีกี่ทางเลือกบ้างแต่ละทางแต่ละวิธีการเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับแล้วก็มีมีรายละเอียดอีกว่านิรโทษกรรมเนี่ย
เรียนเชิญพรรคภูมิใจไทยเตรียมตัวเลยนะครับลำดับต่อไปพรรคภูมิใจไทยครับเรียนเชิญครับ
กินความแค่ไหน นะครับ กินความรวมไปถึง การล้างมลทินให้กับคนที่เคยเอ่อเรียกว่าอะไรครับได้รับคำพิพากษามาแล้วรับโทษเสร็จเสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยหรือไม่นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
แต่ในข้อเสนอเรื่องของคณะกรรมการเนี่ยค่ะเราจะมีจุดกึ่งกลางยังไงเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ากรรมาธิการก็มีความเห็นเป็นสองฝั่งว่าอาจจะทำให้มีอำนาจเหนือศาลเหนือ ฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า
คือกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นการใช้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในการ แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วในแง่หนึ่งก็คือว่าเป็นการนิรโทษกรรมนะครับซึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรนะครับ ก็ทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า เดี๋ยววันนี้ คณะกรรมาธิการชุดใหญ่ก็จะรอฟังข้อเสนอของคณะอนุกรรมาธิการที่ไปทำการบ้านมานะครับเพื่อพิจารณาในรายละเอียด ผมไม่ผมคิดว่าเรื่องคณะกรรมการเนี่ย จะกังวลว่าจะไปมีบทบาทในการไปแทรกแซง ฝ่ายตุลาการไหมเนี่ยจริงๆการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงโดยตัวมันเองอยู่แล้วแต่ทำโดยอาศัยอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการออกกฎหมาย นะครับซึ่งทำได้ก็ทำมาทุกครั้งนะครับคือกฎหมายนิรโทษกรรมในอดีตนะครับซึ่งรวมถึงคดีหนึ่งสองเนี่ยด้วยนะครับ เราเคยออกพรพรกนิรโทษกรรมนะ แบบสั่ง ด้วยซ้ำว่าคดีหมายเลขนี้ถ้าอยู่ในชั้นศาลก็คือให้ศาลปล่อยเลยนะครับ ถึงยังขนาดนั้นเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกติ
ถ้าอย่างนี้เราจะมีการวางหลักยังไงเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า ประเด็นร้อนของมันก็คือว่าถูกจับตาและผูกโยงไปกับเรื่องของคุณทักษิณและในกรรมาธิการเองพรรคเพื่อไทยก็
เรียนเชิญพรรคภูมิใจไทยนะครับ
คือคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
มีคิวในการวางพวงมาลัยลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เอาละแม้จะคาดการได้ว่าจะกรณีของคุณทักษิณเนี่ยจะยิ่งทำให้การเสนอพิจารณานิรโทษกรรมคดีหนึ่งสองเนี่ย มีปัญหาในทางการเมืองมากขึ้นอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่ผมเข้าใจว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่วาระหลักวาระหลักเนี่ยก็คือว่า ถ้าเราจะใช้กลไกกรรมการพิจารณานะฮะก็ต้องอธิบายให้ชัดว่าเหตุผลคืออะไรทำไมถึงถึงเลือกใช้วิธีอื่น ไม่เลือกใช้วิธีอื่นวิธีนี้ดีกว่านะครับแล้วลงองค์ที่มาจะมาจากไหนองค์ประกอบอำนาจหน้าที่มีอะไรบ้างนะครับแล้วคดีความที่อยู่ในแต่ละชั้นเช่นในชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลรับโทษไปแล้วยังอยู่ระหว่างจำคุก วิธีการใช้อำนาจของกรรมการเนี่ย จะเป็นอย่างไร อันนี้น่าจะเป็นสาระหลักของวันนี้มากกว่าครับ
วันนี้มันจะมีการพูดถึงเรื่องของการบัญชีแนบท้ายความผิดที่จะต้องนิรโทษกรรมด้วย
ก็อันนี้เป็นข้อถกเถียงเหมือนกันนะครับบางท่านก็คิดว่าควรจะมีบัญชีแนบท้าย บางท่านก็คิดว่าเมื่อมีในรูปแบบกรรมการแล้วไม่จำเป็นเพราะว่า ปัญหาก็คือว่ามันมีฐานความผิดคือในบัญชีแนบท้ายเนี่ย ส่วนใหญ่คือคดีความส่วนใหญ่นะครับ ในบัญชีที่ตามฐานความผิดบัญชีแนบท้ายเนี่ยรวมกันตอนนี้ที่เขาไปทำมาใช่ไหมยี่สิบยี่สิบห้าฐานความผิด
เรียนเชิญพรรคภูมิใจไทยถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
สอง
เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
สองล้านกว่าคดีนะครับ ซึ่งหมายความว่าเกือบทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับคดีการเมือง ถูกไหมครับแล้วยังมีบางฐานความผิดที่อยู่นอก
ในขณะนี้ยังไม่มีพรรคการเมืองอื่นแจ้งเพิ่มเติมในการวางพวงมาลัยนะครับ
list เนี่ย อาจจะดูเหมือนไม่เป็นการเมืองแต่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองด้วยดังนั้นเนี่ยการใส่บัญชีแนบท้ายไปเนี่ยก็เอาเข้าจริงก็มีข้อจำกัดโดยตัวมันเอง นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวแต่ว่ายังไงอันนี้จะเป็นรายเราจะเริ่มสรุปรายละเอียดพวกนี้ลงไปนะครับ
เห็นว่ากรรมาธิการนี้ต้องเร่งปิดให้จบ
ใช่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 ครับก็เนี่ยไอ้พวกนี้รูปธรรมอย่างที่ผมเล่าไล่ฟังเนี่ยนะครับ ตกลงจะใช้กลไกแบบไหนใช้กรรมการหรือระบุฐานความผิดไปเลย
ขอเชิญพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับ
นะครับถ้าเป็นกรรมการที่มาองค์ประกอบอำนาจหน้าที่วิธีการใช้อำนาจในแต่ละ
ด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับจะได้ถ่ายภาพร่วมกัน พี่ๆตำรวจ นะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
คดีซึ่งมีอยู่ในช่วงช่วงชั้นที่ต่างกันเป็นยังไงนะครับหรือมีอำนาจ
พิธีเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาครับ ท่านผอเชิญเลยครับ
ไหม เพิ่มเติมนะครับอำนาจในการไต่สวนหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบ การพิจารณาเพื่อการนิรโทษกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่ง